น้องดาววีคิดสมาย
ป้า แตงโมลูกนี้เท่าไหร่อ่ะ
อ๋อ ลูกนี้ป้าไม่ขายหรอกจ้ะ
เอ้า ทำไมไม่ขาย ฉันเอาเงินมาให้ไม่อยากได้หรอ ฉันจ่ายให้เป็นพิเศษเลยก็ได้นะ งั้นฉันให้100เลย500เลยก็ได้ เงิน1,000เลยอะขายไหม
ป้าไม่ขายจริงๆจ้า
เฮ้ย ก็ได้ เงินฉันให้5,000เลย ขายไหม
อ่ะก็ได้ ถ้าหนูอยากได้ขนาดนั้น ป้าขายให้ก็ได้
ก็แค่นี้ อ่ะ
โอ้ย ทำไมวันนี้มันร้อนอย่างนี้เนี่ย สงสัยต้องหาอะไรสดชื่นสดชื่นกินก่อนเข้างานซะแล้ว เฮ้ยฝนฝนฝน โอ้โห แตงโมลูกใหญ่มากเลยอะ ขอฉันกินด้วยได้ไหม เดี๋ยวฉันปอกให้ก็ได้นะ
เรื่องอะไร ฉันซื้อมาคนเดียว ฉันก็จะกินคนเดียว เงินเดือนหมดหรือไง ถึงได้มาขอคนอื่นเขากินแบบนี้
เฮ้ย ฉันแค่ขอแบ่งดีๆเองนะ ทำไมต้องมาดูถูกกันด้วย
ไม่ต้องมาทำหน้าหง่อย มีเงินก็ไปซื้อกินเองสิ ขอคนอื่นยังกับตัวเองเป็นขอทานไปได้
ไม่ต้องพูดแรงขนาดนั้นก็ได้มั้งฝน ที่ฉันขอกินด้วย เพราะว่าอากาศมันร้อน ฉันเลยอยากกินอะไรที่มันชื่นใจ แล้วเธอก็ถือแตงโมมาพอดี ก็แค่นั้น
แล้วใครใช้ให้มาขอกันหน้าด้านๆล่ะ
ได้ ถ้าเดือดร้อนขึ้นมา ก็อย่ามาขอให้ฉันช่วยก็แล้วกัน
แกต่างหากที่ต้องอ้อนวอนฉัน เฮ้ย เงินไปไหนอะทำไมไม่มีเงิน เฮ้ย เงิน เงิน โอ๊ย โอ๊ย หืมยายป้านะยายป้า กล้าหลอกฉันเหรอ ได้ และเราจะได้เห็นดีกัน ไอ้คนหลอกลวง ตอนแรกก็นึกว่าเป็นแม่ค้าเฉยๆ ที่ไหนได้เป็นมิตรด้วย มิตรฉาชีพ
อะไรกันหนู มาโวยวายหน้าร้านป้าแบบนี้ทำไม
ก็แล้วทำไมในแตงโมมันถึงไม่มีเงิน
เงินอะไรหนู
ก็ โอ๊ย ตอนแรกฉันเห็นยายบีมมันยัดเงินเข้าไปในแตงโมแล้วนี่
แล้วเธอมั่นใจได้ยังไง ว่าเงินมันยังอยู่
หมายความว่ายังไง ในนี้ไม่มีเงินเหรอ
ไม่มี ฉันก็แค่ใช้เงินล่อคนโลภอย่างเธอให้มาติดกับก็แค่นั้น
หืม นี่มันแผนของเธอเหรอบีม
ใช่ คนโลภอย่างเธอ มันก็ต้องเจอแบบนี้แหละ
ฉันไม่ทำอะไรให้ มาแกล้งกันแบบนี้ทำไม
ฉันก็เอาคืนเธอไง
เอาคืน พูดเรื่องอะไรของเธอ
คิดว่าฉันไม่รู้เหรอ ว่าเธอ เป็นขโมย
ขอบใจจ้าไว้แวะมาใหม่นะ ว่าไงลูก เอากี่โลดี
โอ้ยป้าทำไมมีแค่นี้เนี่ยไม่เห็นสวยเลย มีอีกไหมเอาขึ้นมาให้หนูเลือกเลยเร็วๆ
จ้าจ้าเดี๋ยวป้าดูให้นะ
เฮ้ย ขโมยนี่
ไม่มีแล้วจ้ะหนู
โอ๊ยไม่มีก็ไม่มีงั้นก็เอาแค่นี้แหละ อ่ะไม่ต้องทอน
เออขอบคุณ
เดี๋ยว
เงินฉันหายไปไหนเนี่ยโอ้ย โอ้ยขายมาทั้งวันเงินหายหมดเลย กำไรก็ไม่มีทุนก็หายหมดแล้ว
นี่เธอเห็นด้วยเหรอบีม
ใช่ นี่ถ้าป้าเขาแจ้งตำรวจตั้งแต่แรก เธอได้โดนหนักกว่านี้แน่
หนูขอโทษค่ะป้าหนูผิดไปแล้วป้าอย่าแจ้งตำรวจเลยนะคะ
ป้าไม่แจ้งหรอกป้าเห็นแก่เจ้าของโรงงานไม่อยากให้เสียชื่อเสียง แต่เธอก็อย่าทำแบบนี้กับใครอีกนะ
ค่ะค่ะหนูเข้าใจแล้วค่ะหนูขอบคุณคุณป้ามากเลยนะคะหนูจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วค่ะหนูสัญญา
เห็นไหม ว่าการขโมยของของคนอื่นมันไม่ดี อย่าปล่อยให้ความโลภมาครอบงำจิตใจ จนเราต้องทำอะไรแย่ๆลงไปเลยนะ
เข้าใจแล้ว ฉันเข็ดแล้วล่ะ ฉันจะไม่ขโมยของใครอีกต่อไปแล้ว ขอบคุณทุกคนที่ยอมให้โอกาสฉันนะ
ก่อนที่จะทำอะไรลงไป ให้คิดถึงผลกระทบที่จะตามมา ทั้งต่อตนเองและผู้อื่น เพราะความหายนะอาจเกิดกับเราได้ทุกเมื่อ ไม่ทางกฎหมายก็ถูกสังคมตราหน้า เพราะฉะนั้นคิดให้ดีก่อนทำนะ
เอายำวุ้นเส้นหนึ่ง
นี่ ฉันสั่งก่อนนะยะ
แต่ว่าฉันมาก่อนนะคะ ฉันก็ต้องได้ก่อนสิ ฉันรีบมากแค่ไหนคุณรู้ไหม
เธอคงเป็นแดนเซอร์ของวงดนตรีที่มาเล่นคอนเสิร์ตข้างๆโรงงานสินะ อาชีพของเธอมันมีอภิสิทธิ์มาก ขนาดที่ต้องได้อาหารก่อนเลยเหรอ
เธอ
ใจเย็นๆก่อน เดี๋ยวผมจะรีบทำให้เสร็จ ไปนั่งรอที่โต๊ะก่อนนะครับ ทานให้อร่อยนะครับ
ยำอร่อยมากเลยพ่อค้าพอพ่อค้าหน้าตาดีรสชาติยำเลยดีด้วยแน่ๆ
ขอบคุณครับ
โห กินขนาดนั้นกะเอาแรงไว้เต้นจนเช้าเลยมั้ง
ใช่ ก็ยังดีกว่าคนที่กินแล้วเอาแรงไปแซะคนอื่นเขานั่นแหละ
เอาเหรอ พอดีอาชีพฉันไม่จำเป็นต้องใช้แรงเต้นแรงเต้นการนะ
หน่อย เจอเลย ว่าไงบีม เออได้ เดี๋ยวฉันรีบไป ค่ายำเท่าไหร่เหรอคะพ่อค้า
60 บาทครับ
นี่จ้ะ
ขอบคุณครับ
อาชีพแดนเซอร์เหรอ ใครจะไปทำ เอาแต่เต้นกินลำกิน
ตัวเอง
ตัวเอง
ไม่เจอกันตั้งนานคิดถึงตัวเองจัง
ห่างกันยังไม่ถึงวันเลยนะ ตัวเองก็คิดถึงเขาแล้วเหรอ
ห่างกันชั่วโมงเดียวเขาก็คิดถึงตัวเองแล้ว
ป้า พูดอะไรเนี่ย เขาเขินนะ นี่สิ ที่เขาเรียกว่าชีวิตดี ตัวเองต้องไปจริงๆหรอ เขาไม่อยากให้ตัวเองไปเลยอะ
เขาก็ไม่อยากกลับแต่ต้องไปทำธุระเรื่องธุรกิจให้คุณแม่นะสิ
ธุรกิจเหรอ ใช่ธุรกิจบ่อน้ำมันที่ตัวเองเคยบอกเขาหรือเปล่า
ใช่ตอนนี้บ้านเขาเอาเงินไปลงทุนกับบ่อน้ำมันหมดคงจะได้กำไรคืนปีหน้าแหละ แต่กำไรเป็น20 เท่าของทุนเลยนะ เพราะงั้น หยกออกรถให้เขาก่อนได้ไหมพอได้เงินเขาคืนให้3 เท่าเลย
ได้สิ เดี๋ยวเย็นนี้เขาโอนให้เลยนะ
จริงเหรอ เขาว่าแล้วตัวเองต้องหวังพึ่งได้ คุณแม่เขาโทรมาแล้วอ่ะ งั้นเขาขอตัวก่อนนะ
อืม น่าเสียดายจัง แต่เขาเข้าใจ ตัวเองรีบไปหาคุณแม่เถอะ ไว้เดี๋ยวเขาโทรหานะ
ได้สิ โทรมานะ แล้วอย่าลืมโอนเงินล่ะ
อืม
ฉันหลอกเงินจากยายนั่นได้แล้ว ทำสัญญาซื้อรถเลย แล้วไปฉลองกัน
รับอะไรดีครับ
เอา ยำวุ้นเส้นจานหนึ่งค่ะ
ได้ครับ แล้วทำไมวันนี้มาคนเดียวล่ะ แฟนไม่มาด้วยเหรอ
เขาติดทำงานนะคะ ช่วงนี้เขางานเยอะ
อ๋อ ครับ นั่งรอได้เลยครับ
พ่อค้าเอายำมาม่าที่หนึ่งจ้ะ
ได้เลยครับ
จ้ะ
วันนี้ไม่ใส่ชุดแดนเซอร์มาแล้วเหรอ หรือว่าถูกไล่ออกแล้วล่ะ
เปล่า ฉันมาสมัครงานที่โรงงานเธอนั่นแหละ
อ้าวเหรอ เป็นแดนเซอร์มันไม่พอกินละสิท่า อย่างว่าแหละ อาชีพเต้นกินรำกิน มันไม่ยั่งยืน สู้ฉันก็ไม่ได้ แฟนฉันเป็นเจ้าของธุรกิจบ่อน้ำมันขนาดใหญ่ เฮ้ย อนาคตเศรษฐีนีชัดๆ
อาชีพแดนเซอร์มันก็หาเลี้ยงตัวเองได้ แต่ฉันแค่อยากอยู่กับครอบครัว ก็เลยมาหางานประจำทำไม่จำเป็นต้องมาพึ่งแฟนรวย แล้วอาชีพที่เธอบอกว่าเต้นกินรำกิน มันก็เป็นอาชีพที่สุจริตแล้วก็ทำให้คนที่เขาชอบมีรอยยิ้มได้
แล้วมาสัมภาษณ์ตำแหน่งอะไรล่ะ คงจะตำแหน่งเดียวกับฉันละสิ
ฉันมาสมัครตำแหน่งผู้จัดการ แล้วไม่ใช่แค่สมัครนะ ตอนนี้ฉันได้งานแล้วด้วย
ผู้จัดการเหรอ เบอร์ใครเนี่ย ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ใช่คุณพัชยาหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ ติดต่อจากไหนเหรอคะ
จากธนาคาร LKT ครับ
ธนาคาร แล้วมีเรื่องอะไรเหรอคะ
ทางธนาคารตรวจสอบพบว่าบัญชีของคุณมีการเคลื่อนไหวทางการเงินที่ผิดปกติ ขอให้คุณพัชยามาติดต่อที่ธนาคารด้วยนะครับ ฮัลโหลครับคุณพัชยา ได้ยินผมไหมครับ
อีกเดียว
นี่น่ะเหรอคะ คนที่ใช้ชีวิตดี ดูเหมือนจะไม่ใช่นะคะ
เดี๋ยวครับคุณลูกค้า ไม่รับยำแล้วเหรอครับ
ไม่กงไม่กินมันแล้ว
กินก่อนดีไหม เดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง
ไม่เอา ไม่ต้องมายุ่งเลย โถทำไมชีวิตฉันถึงได้เป็นแบบนี้เนี่ย